Instagram ภาษาอังกฤษแล้วก็ Instagram ภาษาไทยกับ ไอ จี สามคำนี้นะคะ ซินจะนำไปใช้ค้นหาองค์ประกอบบนเว็บไซต์ Canva ไปดูกันเลยค่ะว่า สามคำนี้มีอะไรที่แตกต่างกันมากน้อยเพียงใดค่ะ ส่วนนี้ซินจะไปเร็วมาเร็วเข้มเร็วนะคะ ทุกคนขอทุกคนตั้งใจดูนะคะนะใครที่ยังไม่เข้าเว็บไซต์ Canva ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Canva ดอท คอม กันก่อนนะคะ แล้วเรามาที่องค์ประกอบนะคะ เพื่อที่จะพิมพ์ สาม คำค้นหาที่ซินพูดไปแล้วเมื่อเบื้องต้นนี้เนาะเกี่ยวกับ Instagram เพื่อที่จะพี่น้องมือใหม่เนี่ยจะได้เห็นความแตกต่าง แล้วนำไปใช้งานได้จริง ใครที่ยังไม่ได้ชมของ สาม คำค้นหาระหว่าง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ สามารถดูได้นะคะ ที่ตัว ไอ ข้างบนนี้นะคะ ขึ้นมานะคะ เป็นช่วงๆ หรือว่าที่ใต้คลิปนี้ก็จะมีให้นะคะ รายละเอียดนะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่องค์ประกอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปพิมพ์คำว่านะคะ พิมพ์ตรงนี้นะ เวลาจะพิมพ์คำค้นหาให้พิมพ์ตรงนี้เลยนะคะ เริ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม Instagram นะคะ Instagram Enter หนึ่งครั้งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น แดนแดน อ่า Instagram นะคะ อันนี้แบบใช้ฟรี ฟรี ฟรี อันนี้มีมงกุฎไหมฟรี ไม่ฟรีนะคะ เราเลื่อนดูนะคะ ให้สุด ให้สุดๆไปเลยอ่ะ ตรงนี้อ่ะ Instagram อันนึง คลิกซ้ายหนึ่งครั้งมา รูปภาพก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราดูกันนะคะ มีจะแบบฟรี แล้วก็แบบ อันนี้แบบฟรีนะคะ สำหรับคำค้นหาที่เราพิมพ์คำว่า Instagram ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เลื่อนดูนะคะ เลื่อนดูนะคะ มันก็จะมีให้ขึ้นมา อ๋อ ตรงนี้ก็มีนะ เราดูไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็มีของ Instagram แบบนี้นะคะ พี่น้องก็ดูได้เลยนะ เนี่ย แบบนี้ อืม เยอะแยะมากมาย ให้เราเลือกดูแล้วก็เลื่อนให้สุดนะคะ เพราะว่ามันไม่จบเพียงเท่านี้ ทุกอย่างนะคะ ต้องทำให้มันเต็มที่นะคะ ถ้าไม่เต็มที่นะ มันจะไม่ เขาเรียกว่า ผลงานมันก็จะแบบกึ่งๆกึ่งๆนะคะ อืม มี อ่ะ กดไลค์ กดไลค์ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ให้ซินด้วยนะคะ <laughs> มีรูปไลค์แบบนี้ด้วยนะคะ มีรูปดาวแบบนี้ด้วย จริงๆใน Instagram แบบนี้ แล้วก็ใน Facebook ใน YouTube เราสามารถที่จะ adapt ปรับเข้าหาใช้ เข้าใช้งานกันได้นะคะ พอเราใช้คำค้นหาจนคุ้นเคยแล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะใช้คำค้นหาไหน เพื่อที่จะเอาสติกเกอร์หรือไอคอนนั้นมาใช้งาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราดูจนหมดแล้ว ดูจนครบแล้วนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับการออกแบบการใช้คำค้นหาบนเว็บไซต์ Canva นะคะ นะอันนี้ก็ มันยังไม่หมดอีกนะคะพี่น้องเอาโอเคกันเอาแค่นี้ก่อนละกันนะ ต่อไปเราไปหาคำค้นหาคำว่า Instagram เป็นภาษาไทยบ้าง จะเหมือนกับภาษาอังกฤษไหมนะคะ เดี๋ยวเบื่อกันไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> อ่ะอินอินไปกับซินเลยนะอิน Instagram ภาษาไทย อ๋อ ก็ไม่แตกต่างกันอะไรกันมากนะคะะมาดูจริงเหรอซิน อย่าเพิ่งเชื่อซินนะ ต้องลองไปลงมือทำและค้นหาเอง อันนี้นะน่าจะแตกต่างกันน้อยนึงเพราะเมื่อกี้ไม่เห็นนะคะ ตัวไหนนะ มันก็คล้ายๆคลึงกันนะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะคะ ก็จะมีแบบ นิดหน่อย มันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย แค่นิดหน่อยเราก็ต้องดูนะคะ เพราะว่างานออกแบบมันเป็นอะไรที่แบบละเอียดละออมากๆจริงๆนะคะ โอเค ต่อไปเราลองไปหาคำว่า ไอ จี ภาษาอังกฤษกันค่ะ ไอ จี แล้วก็ enter นะคะ ว้า เห็นความแตกต่างไหมคะ อันนี้คือซินใช้ ไอ จี นะคะ พิมพ์ ไอ จี พิมพ์ ไอ จี แล้วก็เลื่อนดูนะคะ อ่ามันมีหัวใจสองหัวใจดวงนี้ มอบให้กับซินนะคะ ทุกคนรักกันรักกันนะคะ เออมันจะส่วนมากจะเป็นแบบสติกเกอร์มากซะมากกว่านะคะ เป็นแบบ ไอ จี ทำภาพเคลื่อนไหวได้นะคะ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ อี พี นั้นฮ่านู่นนะคะ กว่าซินจะพาทำ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะคะ อืม ดูให้จบนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องในส่วนของการค้นหานะคะ ระหว่าง Instagram ภาษาอังกฤษ แล้วก็ Instagram ภาษาไทย แล้วก็ ไอ จี ใหญ่นะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เราก็จะเห็นนะคะว่า ความแตกต่างมันก็ไม่ต่างอะไรกันมาก มันจะเพิ่มมาเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ขอให้ทุกคนดูให้จบนะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้งานได้จริง ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ไปทดลองใช้งานได้บนเว็บไซต์ Canva เพื่อที่เราจะได้มีความรู้สึกว่าฉันเข้าไปค้นหาด้วยตัวของเราเอง มันจะรู้สึกมีความสุขในการออกแบบงานและโลโก้ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ CinChannel นะคะ สอน Canva วิธีการใช้งานเบื้องต้น ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารการอัปเดต วิธีการใช้งาน Canva เบื้องต้น ส่วนในคลิปต่อไปนั้นซินจะพาพี่น้องไปดูคำค้นหาคำว่า TikTok นะคะ ไปดูกันนะคะว่าจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด พี่น้องท่านใดนะคะ ที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์หรือ ไปสอบถามซินได้นะคะ ทุกวันเลยนะ ทุกวันตอนเช้าเช้าสักหกโมงกว่าๆจนถึงหกโมงครึ่งนะคะ ซินจะออกมาออกมาไลฟ์นะคะ แบ่งปัน การใช้งาน Canva เบื้องต้นนะคะ กลัวคนแย่งกลัวคนแย่งพูดนะคะ การใช้งาน Canva เบื้องต้น บนเว็บไซต์นะคะ ทั้งแนวการแนวทางการใช้คำค้นหาองค์ประกอบ keyword ต่างๆ แต่ละวันซินจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ เฉดสีต่างๆ ก็จะใช้ในแต่ละเฉดสีไม่เหมือนกัน พี่น้องสามารถไปร่วมเรียนรู้กับซินได้นะคะ หรือไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้ค่ะ วันนี้ CinChannel ไปจริงๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดี